รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าการนวดแผนไทยถือเป็นศาสตร์การบำบัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดอาการปวดเมื่อย สร้างความรู้สึกผ่อนคลายให้กับร่างกาย โดยเป็นที่นิยมกับคนทุกเพศทุกวัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ และที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการนวดแผนไทยถือเป็นศาสตร์การบำบัดเพื่อรักษาโรค สืบทอดการรักษามาตั้งแต่รุ่นโบราณจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ และในปัจจุบันนี้ การสืบทอดภูมิปัญญานี้จะทำควบคู่ไปกับการแพทย์แผนไทย และต่อยอดเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการบำบัดรักษาโรคและสปาด้วยค่ะ
ที่จริงการการนวดมันเป็นศิลปะเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ในการที่จะนวดเพื่อที่จะ หนึ่งทำให้ผ่อนคลาย สองก็อาจจะในเรื่องของการรักษาโรคส่วนใหญ่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอาการ เจ็บป่วยเยอะในเรื่องของกล้ามเนื้อโครงร่างต่างๆบางทีกระดูกทับเส้นบางครั้งก็จะเป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือปวดคอบ่าไหล่เงี้ยก็มีส่วนมากจะเป็นเยอะมากพอเขามามานวดเราได้ให้การนวดรักษาเขาบำบัดเขาเขามีอาการดีขึ้นเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกลับไปทั้งที่มาหาเรานี่หน้านิ้วคิ้วขมวดเงี้ยก็เพราะถ้าเราให้การบำบัดรักษาเขาเขาก็มีความมีความสุขกลับไปเราก็มีความสุข ที่จริงแล้วพ่อผมเนี่ยเป็นเป็นหมอพื้นบ้านเป็นหมอพื้นบ้านหมอสมุนไพรอยู่ในบ้านแล้วก็เป็นหมอ เป่าหมอเสกหมอแหกก็เรียนรู้ทางภูมิปัญญาจากพ่อมาอีกอีกทอดหนึ่งตอนที่เป็นเด็กๆก็เดินตามพ่อไปเก็บสมุนไพรตามในสวนบ้านมาทำเป็นยาเมื่อก่อนนะเวลามีมีเจ็บป่วยเป็นไข้อะไรเนี่ยก็จะใช้ยาสมุนไพรที่มีอยู่ตามบ้านหลังจากนั้นก็มาทำงานเป็นเจ้าที่สาธารณสุขอยู่เนาะก็ได้รับผิดชอบงานด้านการแพทย์แผนไทยก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะต้องพัฒนาตัวเองแล้วเพราะว่าเรา เราจะต้องไปดูแลน้องๆที่เขาจะดูแลงานแพทย์แผนไทยที่จะดูแลประชาชนดูแลชาวบ้านก็พอดีพบกับอาจารย์ ก็มาเรียนกับอาจารย์
ที่จริง การนวดแผนไทยเนี่ยครับมาบูมตอนที่ตอนเศรษฐกิจ สี่สิบ นะครับเกิดการตกงานว่างงานเหมือนโควิดปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็เลยก็ รัฐบาลสมัยนั้นก็พยายามหาครู ที่เป็นแผนไทยมาสอนไอ้เรื่องการนวดซึ่งสามารถทำรายได้ได้และก็สามารถแบ่งปันความสุขให้กับกันได้
ตั้งแต่โควิดนะเราถูกปิดไปแล้วก็เริ่มปรับปรุงร้านเพื่อที่จะให้บริการแก่ประชาชนที่มารับบริการเราก็จะมีมาตรการปกติเข้ามาเราก็จะมีการวัดไข้แล้วก็ให้ลูกค้าเขาสแกนไทยชนะจดบันทึกของผู้ที่มารับบริการแล้วก็จะมีเรื่องของการใส่แมสมีเจลล้างมือแล้วก็เราก็ปรับปรุงร้านของเราคือเวลาผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเราก็จะเปลี่ยนทุกชุดนะครับต่อคนหมอนวดเราก็จะใช้เจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสเนี่ยก็ทำตามระบบที่ที่เราได้รับการอบรมมาแล้วก็เราก็พัฒนาเพื่อที่จะป้องกันโควิดปกติแล้วเนี่ยที่ที่ภูมิใจมากก็คือเราให้บริการผู้คนที่มาที่นี่แล้วเขามีความสุขกลับไปเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจว่าเขามาแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุข
เรื่องราวแห่งความสุขและความผูกพันในการถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้จะไม่มีวันเลือนหายไปค่ะ หากคนรุ่นหลังอย่างเราให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ และเล็งเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาต่างๆ ที่ผู้สูงอายุท่านสั่งสมและนำมาถ่ายทอด จนเป็นมรดกตกทอดจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ศาสตร์ความรู้ต่างๆ อันทรงคุณค่าของไทย ก็จะยังคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านานค่ะ